คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการแก้ปัญหาปริ้นงานเลยหน้าใน Excel ให้อยู่ในหน้าเดียว โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนั่นเองนะครับสวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการแก้ปัญหาปริ้นงานเลยหน้าใน Excel ให้อยู่ในหน้าเดียว โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนั่นเองนะครับเพราะว่า เวลาเราพิมพ์งานใน Excel เนี่ยบางทีเราสร้างตารางสร้างเซลล์ต่างๆแล้วปรากฏว่าคอลัมน์หรือบางเซลล์นะครับหลุดออกจากหน้ากระดาษที่มันอยู่ในหน้ากระดาษ A4 นะครับอาจจะไปอยู่อีกหน้าหนึ่งเวลาปริ้นงานเนี่ยจะทำให้เราเสียหน้าไปอีกหน้าหนึ่งนะครับดังนั้นคลิปนี้ครูติ๊กก็มีวิธีมาแก้ไขนะครับตามที่นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับได้คอมเมนต์มาถามว่าจะมีวิธีการแก้อย่างไรนะครับเมื่อเวลาต้องการอยากจะปริ้นงานแล้วให้งานใน Excel นั้นอยู่ในแผ่นเดียวคลิปนี้ครูติ๊กมีคำตอบมาเล่าให้ฟังครับก่อนไปติดตามรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจกดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับวิธีการแก้ปัญหาปริ้นงานเลยหน้าใน Excel ให้อยู่ในหน้าเดียวโดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากไปพบกันได้เลยครับครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรา ที่ใช้งาน Excel นะครับในการสร้างตาราง ข้อมูลต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเราสร้างเสร็จแล้วนะครับมันเลยหน้าออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับเวลาจะไปปริ้นงานนะครับเราก็ไปที่พิมพ์จากนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับงานเราเลยออกไปเห็นไหมครับทางด้านคอลัมน์ก็เลยนะครับทางด้านโลก็เลยนะครับดังนั้นเนี่ย จะมีวิธีการไหมจะมีการอย่างไรจะตั้งให้ตารางต่างๆเนี่ยให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับซึ่งมีผู้ที่สนใจคอมเมนต์มาถามนะครับครูติ๊กก็ได้ไปหาคำตอบมาให้นะครับมีวิธีการไม่ยากเลยเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เปิดงาน Excel เราขึ้นมานะครับงานที่ เลยจาก ตารางหรือเลยจากหน้าไปนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราไปสั่งคำสั่งปริ้นไปแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นมีเส้นปะตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะมีเส้นปะขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูขยายให้ดูนะครับตรงนี้ นี่จะมีเส้นปะขึ้นมาเห็นไหมครับ นะ ก็แสดงว่าหน้าที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยก็คือเลยหมดแล้วนะครับเดินลงมาข้างล่างนะครับ แล้วส่วนข้างล่างเนี้ยนะครับก็จะเห็นเส้นปะตรงนี้นะครับนั่นก็คือหน้าที่เลยออกจากกระดาษ A4 แผ่นแรกไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับ ออกไปนะครับ ทีนี้เราจะ พอเราจะแก้ไขอย่างไร ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ไฟล์ จากนั้นให้ไปที่พิมพ์หรือปริ้นนะครับ นะของผมมันเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ Excel เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็มาที่ไฟล์แล้วก็มาที่พิมพ์หรือปริ้นนะครับ จากนั้นให้เลือกตัวที่อยู่ท้ายสุดนะครับ ภาษาไทยก็จะเขียนว่าไม่มี มาตราส่วนนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ no scaling นะครับ no scaling นั่นเองนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี 3 ตัวเลือกให้เราใช้งานนะครับ สามตัวเลือกหรือตัวเลือกที่ 4 ก็คือไม่มีมาตราส่วนก็คือ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี 3 ตัวเลือกนะครับ วันนี้ครูติ๊กก็จะอธิบาย 3 ตัวเลือกนี้แหละนะครับ ที่จะมาช่วยให้เรา งานของเรานั้นได้อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ อันแรกนะครับ เขาบอกว่าทำให้แผ่นงานพอดีกับหน้าในหนึ่งหน้านั่นเองนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่าประมาณว่า fix sheet on one page นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับหน้านี้คืออะไร หน้านี้ก็คือทั้งชีตเนี่ยนะครับ ถ้าเราเลือกหน้านี้นะครับ สังเกตทั้งชีตเนี่ย จะกลับมาอยู่ในหน้าเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมื่อเขามาอยู่หน้าเดียวกันนะครับ ตารางอาจจะเล็กลงบ้างนะครับตัวหนังสืออาจจะเล็กลงไปบ้างนะครับ เพราะว่าเขา กลับมานะครับ ให้อยู่ในหน้าเดียวกันหมดเลยนี่ อันนี้ถ้าเราต้องการอยากจะให้หน้าเดียวนะครับ อยู่ในหน้าเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคอลัมน์หรือฝั่ง row นะครับ ก็อยู่ในหน้าเดียวกันหมดเลยนะครับ มาดูตัวที่ 2 กันนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ ทำให้คอลัมน์ทั้งหมด มาอยู่ในหน้าเดียวกันนี่ ถ้าเราเลือกในหัวข้อนี้นะครับก็คลิกให้ดู ก็คือ ในส่วนของคอลัมน์นะครับแล้วก็คือความยาวด้านขวาไปซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ถูก fix นะครับ ถูก fix ไว้นั่นเองนะครับ แต่ส่วน row เป็นไงครับ ก็ยังล้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วน row ก็ไม่ได้สนใจ คือจะสนใจในฝั่งของ คอลัมน์นะครับ นี่ก็คือความยาวหน้ากระดาษซ้ายไปขวานะครับ สั่งบนลงล่างเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับ สำหรับ ต้องการอยากจะ fix เฉพาะ หน้าคอลัมน์ก็กดในหัวข้อนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ทำให้ แถวทั้งหมดพอดี กับหน้าในหนึ่งหน้านั่นเอง นั่นก็คือ row นะครับ นี่คือฝั่ง row นะครับ ส่วนด้านแถวด้านไอคอลัมน์นะครับ จะไม่สนใจจะสนใจฝั่ง row ก็คือความยาวบนลงล่างเนี่ยนะครับนี่แถวแถวที่เป็นบนลงล่างเนี่ยนะก็จะสนใจตรงนี้นะครับ ส่วน ในส่วนของ คอลัมน์จะไม่ได้สนใจนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะเลือก ให้เขาปริ้นแบบไหนนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะให้เลือกในส่วนของ ทั้งหมดนะครับ หรือที่เราเรียกว่า fix ทั้งหมดเนี่ยนะครับนะทำให้หน้างานของเราเนี่ยอยู่ในหน้าหนึ่งกระดาษพอดีก็เลือกแบบหัวข้อนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ หรือที่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า fix sheets on one page นะครับนี่ก็คือเลือกแบบนี้ เราเลือกแค่นี้เองนะครับ จากนั้นเวลาเราสั่งงานปริ้นก็กดปริ้นธรรมดา เราก็จะได้งานที่เป็นตารางงานทั้งหมดของเราอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ อยู่ในหน้าเดียวกัน โดยที่ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดแตกออกไปนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นได้ปกตินะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ครับและนั่นก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาปริ้นงานเลยหน้าใน Excel นะครับ ก็รู้วิธีแล้วนะครับที่จะทำให้งานใน Excel นั้นอยู่ในหน้าเดียวนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงคลิกเดียวเท่านั้นเองก็สามารถแก้ปัญหาวิธีการที่จะทำให้เอกสารนั้นอยู่ในหน้าเดียว แต่ว่าข้อเสียก็คือตัวอักษรอาจจะเล็กลงไปบ้างนะครับ เนื่องจากว่ามันถูก fix ให้อยู่ในหน้าเดียวนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปริ้นเอกสารใน Excel แล้วเลยหน้าไปนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ